ก็ได้ก็เติมแบบเดียวกันเลยใช้ จะใช้ Perlane ก็ได้หรือใช้เป็น Restylane ธรรมดาก็ได้ก็เขาวาดรูปเหมือนกันวาดดิ ข้างนี้ ประเมินที่ข้างไหนมากกว่าหรือเท่ากันพอๆกันข้างนั้นเยอะกว่าข้างนี้ก็เติมโอเคเอาเลย วาดรูปอะไรที่เราจะเติม เราเตรียม deep ก่อน อ้าปากเวลาหาให้คนไข้อ้าปากมองตาขึ้นข้างบนนะหน้านิ่งแล้วก็อ้าปากกว้างอ้าปาก พอละพออะไรที่เติมเห็นเลยไหมล่ะโอเค ใหญ่เลยมาเหมือนกัน เนี่ยตรงนี้ มาฝั่งนี้เหมือนกันเห็นไหม น่าจะเข้าไปตรงนี้หน่อยเนาะ โอเคเพราะตรงนี้เขาโหนกอ่ะนะเติมตรงนี้แล้วก็อาจจะเติมนี้ด้วยหน่อยละกันนะ โอเค เตรียม ตรงนี้ก็ได้เอาเลย ตรงนี้ก็ได้ อะไรถนัดอ่ะขึ้นกันโน้น ถนัดก็เอาตรงนั้น ยาชา ฉีด แล้วเจาะเข็ม นั่งฉาก เราต้องการ deep ใช่ไหมเรา deep ก่อนเนาะ เดเวล ลงนอนลงก็ได้ นอนลงก็ได้ ถ้านอนก็จะดีกว่าใช่ไหมนอนท่าก็จะสบายกว่า หนูต้องตั้งฉากนะ หนูจะต้องเอาลงไป deep นะหนูต้อง perpendicular สิ ใช่ป่ะหนูจะลง deep ใช่ไหม สำคัญถ้าจะเอาแบบนี้ต้อง deep ก่อนต้องแบบนี้โอ้ ลง deep ก่อน If you would like to go deep, you have to perpendicular.
นี่กระดูกแล้ว หนูจะเข้าไปทางนี้หนูมาทางนี้ไม่ได้ หนูจะเข้าไปทางนี้หนูก็ต้องพยายามให้มันหันไปทางนี้ เข้าใจไหม ใจเย็น มาปาลูกดอก ครับ ได้นะ ดูก่อน โอ้ Clean the tip off.
พระเทศ
ได้ลงละถึงละ มาถึงกระดูกเลยคนนี้ จับเลยถึงกระดูก หนูจะดึงขึ้นมาสิมาถึงกระดูกละหนู ถึงกระดูกเสร็จหนูสไลด์เข้าไป สไลด์ สไลด์ สไลด์ไป along the bone along the maxillary bone อยากออกเลยได้ยังอ่ะ So I test ได้นะเห็นไหม เป็นกระดูกแล้วเห็นไหมกระดูกก็อย่างเงี้ยว่า เป็นกระดูกแล้ว จับดู พร้อมจะปล่อยยายัง test test หนูเปลี่ยนไปได้เรื่อยตรงนี้ขึ้นมาหน่อยก็ได้นะ Now you here นะ now you can come อาจารย์จะปล่อยยา ไปอีกนิดหนึ่งนะเพื่อที่ให้มันเป็น lubricant หนูจะได้ feel ลองอย่าง นะครับถูไปถูมา along the bone ละนะอยู่ on the periosteum ละนะ โอเคอ่ะ ปล่อยยัง พยายาม feel ที่มัน ลองตรงนี้ แล้ว end point ดูมัน elevate ขึ้นมา see the end point ลอง back นี้ลอง back โอเค นะ หนู หนู หนูอย่างนี้หน่อย มันน่าจะแบบไอ้นี่นะ น่าจะ ปล่อยเลยนะ ดูต่อได้ เอาก่อนนะ ไปฝั่ง 4.5. This is a ballet นะ for the deeper part เอาเหมือนกันแบบนี้ พยายามลงให้ถึงโบน ตรงนี้ต่ำไป ต่ำไปเพราะว่า มันควรจะอยู่ใน ช่วงระหว่าง ORL zygomaticosupplementary ligament อยู่ตรงนี้มันควรอยู่บริเวณตรงช่องกลาง เข้าใจไหม นะ ดูดิ ลงยัง ลงยัง พอดีแล้วนะโอเคนะอ่ะก็ หนูลองเข็มอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะเนี่ยปลายเข็มเนี่ยจะจับเลย ตรงนี้พอดีเลยตรงนี้ area ของ อันนี้ลงออกถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย เนี่ยปล่อยได้เลย ปล่อยเลย รอแตะก่อนแล้วปล่อยปล่อยแล้วก็ค่อยๆ retrograde bolus เข้าใจไหม ไม่ต้องใส่ bolus
ค่ะ เดี๋ยว
แล้วแต่ เราก็ดูเสร็จว่าเราใส่เข้าไปแล้วโอเคไหมล่ะก็เปลี่ยนตรงนี้นะข้างบนตรงนี้มันตรงแล้วมันถูกทำมา ต้องระวังนะอย่าให้มันเข้าไป go into the go above the orbital rim นะ because it will go to the eye bag นะก็ต้องอยู่ระหว่างตรงนี้ให้อยู่ตรงนี้ เข้าไป อ่ะเติมเองเติมได้เลยเติม ใส่ได้เลยไม่ต้องรอแล้ว ตรงนี้มันไม่มีอะไรนะ